สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งใหม่ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ ก็คือโพชฌงค์ 7หรือที่บางทีเรียกว่าองค์ประกอบของการตรัสรู้ 7 ประการ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ หัวข้อนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยว่าเป็นบทสวดใช่ไหมคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากเลย
ใช่ครับ คือมันไม่ใช่แค่สวดเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างเดียว แต่ข้อมูลชี้ว่าเหมือนเป็น คู่มือพัฒนาจิตที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้เลย เป็นแนวทางปฏิบัติเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นแนวทางที่ค่อนข้างเป็นระบบที่จะพาเราไปสู่ความเข้าใจในชีวิตจริง ๆ แล้วก็เป้าหมายหลักก็คือการพ้นจากความทุกข์ในที่สุด
ครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกัน ก็จะพยายามสำรวจดูว่าไอ้โพชฌงค์ 7เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วแต่ละส่วนมันทำงานร่วมกันยังไง
ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือที่บอกว่าทำหน้าที่เป็นธรรมโมโอสถได้ด้วย อันนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ น่าสนใจมากว่าเป็นยาทางธรรมะได้ยังไง ทั้งหมดนี้เราก็จะคุยกันโดยอิงจากหลักธรรมและข้อมูลที่เรามีนะครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
เริ่มที่คำว่าโพชฌงค์ก่อนเลยนะครับ ถ้าแยกศัพท์ก็โพธิคือการตรัสรู้กับองค์คือส่วนประกอบ ก็ตรงตัวเลยองค์ประกอบของการตรัสรู้
ค่ะ ชัดเจนเลย
ทีนี้คำถามสำคัญที่ผมว่าน่าคิดคือ จากข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านต้องการสอนอะไรเรา ผ่านองค์ประกอบ 7 อย่างเนี่ยครับ มันคือหัวใจอะไรของคำสอน
จากเนื้อหาธรรมะที่เราดูกันมานะคะคำตอบที่ชัดเจนก็คือ พระองค์กำลังชี้ให้เห็นถึงกระบวนการเลยค่ะ เป็นกระบวนการพัฒนาจิตพัฒนาปัญญาที่มันเป็นระบบ
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำหยุดหยุดแต่เป็นการฝึกฝนที่เป็นขั้นเป็นตอน เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเห็นความจริงสูงสุดคืออริยสัจสี่ได้ด้วยตัวเอง ด้วยปัญญาของเราเอง
ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกัน
ใช่ค่ะ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายที่อยากให้ไปถึงก็คือ การหลุดพ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจทั้งหลายไปเลย
องค์ประกอบที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ขอแบบกระชับๆก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ
1. สติ อันนี้คงคุ้นเคยกันดี ความระลึกได้ไม่เผลอ
ค่ะ ตัวแรกสำคัญมาก
2. ธรรมวิจัยยะ อันนี้อาจจะเริ่มยากขึ้นนิดหนึ่ง คือการสอดส่องธรรม หรือปัญญาที่ใช้ในการวิเคราะห์
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของปัญญาโดยตรง
3. วิริยะ ความเพียร ความพยายาม
ค่ะ ความไม่ย่อท้อ
4. ปีติ ความอิ่มใจ ความรู้สึกเบิกบานใจ
เป็นความสุขแบบนึง
5. ปัสสัทธิ ความสงบกาย สงบใจ ความผ่อนคลาย
ค่ะ สภาวะที่เย็นลง
6. สมาธิ ความตั้งมั่นของจิต ความแน่วแน่
ตัวนี้ก็สำคัญมาก
และ 7. อุเบกขา ความวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้าย
ค่ะ ครบ 7 องค์ประกอบ
พอเห็นลิสต์ทั้ง 7 ข้อนี้แล้วนะครับมันอาจจะดูเหมือนเป็นขั้นตอนที่ต้องทำเรียงกันไป 1 2 3 4 5 6 7 แต่จากที่เราคุยกันมาแล้วก็ข้อมูลที่ดูเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องโพชฌงค์น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่ลำดับแบบตายตัว1ถึง7
แต่เป็นยังไงครับ
แต่มันเป็นเหมือนวงจรที่เกื้อกูลกันค่ะทำงานส่งเสริมกันหมุนวนไปมาเหมือนระบบนิเวศทางจิตอะไรแบบนั้นเลย
โอ้โห เป็นวงจรที่เกื้อกูลกัน แล้ววงจรนี้มันมีจุดเริ่มต้นไหมครับ หรือเริ่มตรงไหนก็ได้ ดูเหมือนสติจะเป็นตัวที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ ว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ โดยทั่วไปแล้วสติมักจะเป็นเหมือนประตูบานแรก
แต่ข้อมูลเน้นมากว่าต้องเป็นสัมมาสติด้วยนะครับ ที่ฝึกตามแนวสติปัฏฐาน 4 คือรู้กายเวทนาจิตธรรมทำไมต้องเป็นสติแบบเฉพาะเจาะจงขนาดนี้ มันต่างจากสติทั่วไปยังไงครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ ที่ต้องเป็นสัมมาสติตามแนวสติปัฏฐาน 4 เพราะมันไม่ใช่แค่การไม่ลืม หรือแค่มีสติรู้ว่ากำลังทำอะไรผิวเผิน
ครับ
แต่มันคือการฝึกรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันขณะจริง ๆ รู้กายที่เคลื่อนไหว รู้สึกเวทนาที่เกิดขึ้น รู้ทันความคิดหรือสภาวะจิต รู้ทันธรรมารมณ์ที่มากระทบ
คือมันละเอียดกว่านั้น
ใช่ค่ะ สติแบบนี้มันทำหน้าที่เหมือนเซนเซอร์คุณภาพสูง ที่คอยเก็บข้อมูลตามความเป็นจริงณขณะนั้นเลย โดยไม่ปรุงแต่ง
เก็บข้อมูลอย่างเดียวเลย
แล้วก็ยังทำหน้าที่เหมือนผู้กำกับด้วยค่ะ คอยดึงจิตไม่ให้ไหลไปกับความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ให้มันอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด สติแบบนี้ถึงจะเป็นฐานที่มั่นคงได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นทั้งตัวรับข้อมูลที่แม่นยำ แล้วก็เป็นตัวควบคุมจิตเบื้องต้นด้วย ทีนี้พอสติตั้งมั่นดีแล้ว มันไปต่อยังไงครับในวงจรนี้ ข้อมูลบอกว่ามันเชื่อมไปสู่ธรรมวิจยะ หรือตัวปัญญา
ใช่ค่ะ เมื่อสัมมาสติตั้งมั่นต่อเนื่องไม่ขาดสาย มันจะค่อยๆนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่าสัมมาสมาธิได้เอง
สมาธิเกิดจากสติ
ใช่ค่ะ คือจิตมันจะเริ่มสงบ ตั้งมั่นในระดับหนึ่ง ไม่ซัดสายเหมือนตอนแรก ซึ่งสภาวะที่จิตเริ่มนิ่งตั้งมั่นเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเหมือนแท่นหรือเป็นพื้นที่ให้ธรรมวิจยะเขาทำงาน
อ๋อ ต้องมีฐานก่อน
ถูกต้องค่ะ ธรรมวิจยะไม่ใช่การคิดเรื่อยเปื่อยหรือคิดฟุ้งซ่านนะคะ แต่มันคือการใช้กำลังของสมาธิที่มีนั่นแหละ เป็นเครื่องมือ
ใช้สมาธิเป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะ ใช้กำลังสมาธิมาช่วยในการพิจารณา วิเคราะห์ แยกแยะ สภาวธรรมหรือสิ่งต่างๆ ที่สติตัวแรกกำลังรู้อยู่นั่นแหละค่ะ ให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริง หรือที่เราเรียกว่าการเจริญวิปัสสนาญาณ
โห ลึกซึ้งเลย คือสติจับอารมณ์ปัจจุบันมา สมาธิทำให้จิตนิ่งพอที่จะมอง แล้วธรรมวิจยะก็คือตัวปัญญาที่เข้าไปตรวจสอบสิ่งที่เห็นนั้น
ใช่ค่ะ เข้าไปตรวจสอบ เข้าไปเห็นความจริงของมัน
แล้วเป้าหมายของการวิเคราะห์ หรือการเห็นแจ้งโดยธรรมวิจยะนี่คืออะไรครับ เห็นอะไร
เป้าหมายหลักเลยก็คือเพื่อให้เห็นความจริงแท้ของสภาวธรรมนั้นๆ ค่ะ ซึ่งก็คือลักษณะสากล3อย่าง หรือที่เรียกว่าไตรลักษณ์
อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ถูกต้องค่ะ อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง คือความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เป็นทุกข์ และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง บังคับบัญชาไม่ได้ การเห็นความจริง3อย่างนี้ ซ้ำๆบ่อยๆ ในสิ่งที่สติกำลังรู้เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจของการเกิดปัญญาที่แท้จริง
พอพูดถึงปัญญาที่เห็นความจริงตามไตรลักษณ์ มันทำให้นึกไปถึงสัมมาทิฏฐิในมรรคมีองค์8เลยครับ มันเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยไหมครับ
โอ้ เชื่อมโยงได้ดีมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองในภาพรวมของอริยมรรคมีองค์8เนี่ย ธรรมวิจยะเนี่ยแหละค่ะ คือกระบวนการสำคัญที่ทำให้สัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบ ความเข้าใจที่ถูกต้องแต่เดิม
ครับ
มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีก คือไม่ใช่แค่ความเข้าใจระดับความคิด หรือการฟังตามกันมา แต่เป็นการเห็นแจ้ง หรือประจักษ์แจ้งความจริงนั้นด้วยตัวเองในระดับปรมัตถ์หรือระดับโลกุตระ
อ๋อ ยกระดับความเห็นถูกขึ้นไปอีกขั้น
ใช่ค่ะ เป็นปัญญาที่นำไปสู่ความหลุดพ้นโดยตรงเลย แสดงว่าโพชฌงค์ 7กับมรรค8เนี่ย มันทำงานสอดประสานกันอย่างแยกไม่ออกจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับทีนี้ พอกระบวนการของปัญญาธรรมวิจยะเริ่มทำงานเริ่มเห็นความจริงแล้วเนี่ย วงจรมันหมุนต่อไปยังไงครับ ข้อมูลพูดถึงวิริยะกับปีติที่จะตามมา มันเข้ามาเสริมกันยังไงครับ
ค่ะ พอเราเริ่มเห็นประโยชน์ เริ่มเห็นแสงสว่างจากการใช้ธรรมวิจยะ พิจารณาธรรมแล้วเนี่ย มันจะเกิดกำลังใจขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่วิริยะหรือความเพียรพยายามจะเข้ามามีบทบาท แต่ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ความเพียรแบบ เคร่งเครียด หรือหักโหมเอาเป็นเอาตายนะคะ
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นความเพียรที่ถูกจังหวะ เป็นความต่อเนื่องสม่ำเสมอในการหมั่นพิจารณาสภาวะธรรมนั้นๆ ต่อไปเรื่อยๆ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ปัญญาที่เห็นแวบแรกนั้นมันชัดเจนขึ้น มันซึมลึกลงไปในใจจริงๆ ไม่ใช่แค่ความเข้าใจแบบผิวเผินหรือจำได้เฉย
อ๋อ ให้มันชัดขึ้น ซึมลึกขึ้น
ๆ ใช่ค่ะ แล้วพอความเข้าใจมันชัดเจน ลึกซึ้งขึ้นจากการเพียรพิจารณา ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นตามมาก็คือปีติ
ความอิ่มใจ
ทำให้เรามีแรงมีกำลังใจที่จะปฏิบัติธรรม ต่อไปได้ไม่รู้สึกว่ามันฝืนหรือมันแห้งแล้ง
โอเค มีทั้งตัวขับเคลื่อนคือวิริยะที่ต้องสม่ำเสมอ และมีตัวหล่อเลี้ยงใจคือปีติที่เกิดจากความเข้าใจ และที่นี้มันจะสมดุลได้ยังไงครับ ถ้ามีแต่ความเพียรกับความอิ่มใจมากๆ มันอาจจะกลายเป็นความฟุ้งซ่าน หรือติดอยู่ในความสุขนั้นได้ไหม
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพราะการปฏิบัติธรรม หัวใจคือความสมดุล
ครับ
ถ้าวิริยะมันมากไป หรือปีติมันพลุ่งพล่านเกินไป จิตอาจจะฟุ้งซ่านได้ หรือบางครีการพิจารณามากๆ ก็อาจจะทำให้จิตอ่อนล้าได้เหมือนกัน
แล้วจะปรับยังไงครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่องค์ประกอบที่เหลือ คือปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา จะเข้ามาช่วยปรับสมดุลค่ะ
3 ตัวนี้มาเป็นทีมปรับสมดุล
ประมาณนั้นเลยค่ะ เมื่อวิริยะหรือปีติ เริ่มจะแรงไป หรือจิตเริ่มล้า วงจรนี้มันจะปรับเข้าสู่ปัสสัทธิก่อน
ความสงบ
ใช่ค่ะ ความสงบเย็น ความผ่อนคลายทั้งกายทั้งใจเลย เหมือนเราได้เบรกได้พัก แต่มันไม่ใช่แค่การพักเฉยๆนะคะ
อ้าวไม่ใช่พักเฉยๆเหรอครับ
ในสภาวะปัสสัทธินี้มันเหมือนกับว่าจิตกำลังจัดระเบียบข้อมูล หรือ integrate ปัญญาที่เพิ่งได้จากการพิจารณาเมื่อกี้ ให้มันเข้าที่เข้าทาง ให้มันย่อยลงไป
เป็นการพักเพื่อประมวลผล
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ พอจิตได้พักได้สงบผ่อนคลายดีแล้ว มันก็จะส่งผลให้เกิดสมาธิที่ลึกและมั่นคงยิ่งกว่าเดิมตามมาค่ะ
สมาธิที่เกิดหลังปัสสัทธิจะดีกว่าเดิม
ใช่ค่ะ เพราะมันสงบจากความพลุ่งพล่านแล้ว สมาธิในขั้นนี้จะทำหน้าที่เหมือนผนึกหรือ consolidate ความเข้าใจที่ได้จากธรรมวิจยะ ให้มันแน่นแฟ้น กลายเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อของจิตไปเลยจริง ๆ ไม่ใช่แค่จำได้
จากปีติที่เหมือนเชื้อเพลิง มาสู่ปัสสัทธิที่เย็น ลง แล้วก็สมาธิที่ผนึกความเข้าใจ แล้วอุเบกขาล่ะครับ ตัวสุดท้ายนี่คืออะไร ดูเหมือนจะเป็นจุดสูงสุดของความสมดุลเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ เมื่อองค์ประกอบต่างๆ ทั้งสติ ปัญญา ความเพียร ความสุขจากปีติ ความสงบจากปัสสัทธิ และความตั้งมั่นจากสมาธิ มันทำงานประสานกันอย่างลงตัวพอเหมาะพอดีแล้ว
ครับ
จิตจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า อุเบกขาค่ะ คือความวางเฉย เป็นกลางอย่างแท้จริง
ว่างเฉยแบบไหนครับ ไม่สนใจอะไรเลย
ไม่ใช่ไม่สนใจค่ะ แต่เป็นความวางใจให้เป็นกลาง ไม่แกว่งไปยินดีในความสุขสงบที่เกิดขึ้น หรือไม่แกว่งไปยินร้ายไม่พอใจ เวลาที่เจออารมณ์ที่ไม่ชอบใจ หรือกิเลสต่างๆ ที่มันอาจจะยังผุดขึ้นมาให้เห็นอยู่
อ๋อ ไม่สวิงไปมา
ใช่ค่ะ อุเบกขานี่สำคัญมากๆ ในการรักษาทางสายกลางของจิตทำให้เราสามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มันเป็นจริง ๆ โดยไม่มีอคติ หรือความชอบความชังส่วนตัวเข้าไปบิดเบือนการรับรู้
เป็นสภาวะที่ปัญญาจะทำงานได้ดีที่สุด
ใช่เลยค่ะ เพราะมันเป็นกลางจริง ๆ ทำให้เห็นธรรมตามความเป็นจริงได้อย่างชัดเจนที่สุด
โอ้ ฟังดูแล้วน่าทึ่งมากครับ คือมันไม่ใช่แค่รายการ 7 ข้อจริง ๆ แต่มันเป็นวงจรไดนามิกที่สติมาก่อนทำให้เกิดสมาธิเบื้องต้น
ค่ะ
ซึ่งเป็นฐานให้ปัญญาหรือธรรมวิจยะทำงานวิเคราะห์ พอเห็นความจริงก็เกิดวิริยะกับปีติขึ้นมาเป็นพลังขับเคลื่อน
ใช่ค่ะ
แต่พอสองตัวนี้อาจจะแรงไป ก็มีปัสสัทธิมาช่วยให้สงบเย็น แล้วก็เกิดสมาธิที่ลึกขึ้น มาผนึกความเข้าใจ
ถูกต้องค่ะ
และสุดท้ายก็นำไปสู่อุเบกขา คือความวางใจเป็นกลาง ซึ่งอุเบกขานี้เองก็อาจจะเป็นฐานให้สติกลับมารู้ได้ชัดเจน แจ่มใสยิ่งขึ้นไปอีก วนกลับไปเรื่องวงจรใหม่ได้อีก
แม่นยำเลยค่ะ มันคือวงจรแห่งการพัฒนาที่หมุนไปเรื่อยๆ ส่งเสริมกันและกัน จนกว่าปัญญาจะสมบูรณ์ถึงเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานนั่นเองค่ะ
สุดยอดเลยครับ เข้าใจกลไกการทำงานของมันชัดเจนขึ้นมาก ทีนี้นอกจากจะเป็นเส้นทางตรงสู่การตรัสรู้แล้วเนี่ย จากข้อมูลที่เรามียังมีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย ที่พระพุทธเจ้าท่านก็เน้นย้ำเหมือนกัน คือบทบาทของโพชฌงค์ 7ในฐานะธรรมโมสถ
อ๋อ ใช่ค่ะ ประเด็นนี้
หรือยาทางธรรม ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ มันเป็นยารักษาโรคได้ยังไง
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ คือในพระไตรปิฎกเนี่ยมีบันทึกไว้หลายครั้งเหมือนกันนะคะ
ครับ อย่างเช่น
อย่างเช่น มีครั้งหนึ่ง พระมหากัสสปะ ท่านอาพาธหนัก หรืออีกครั้งก็เป็นพระมหาโมคคัลลานะ พระอัครสาวกองค์สำคัญ ก็อาพาธหนักเหมือนกัน
ครับผม
พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเยี่ยม แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมเรื่องโพชฌงค์ 7นี่แหละค่ะ ให้ท่านฟัง
แค่แสดงธรรมให้ฟัง
ใช่ค่ะ แล้วพอพระเถระทั้งสองท่านได้ตั้งใจฟังธรรมนั้น แล้วก็พิจารณาตามไปด้วย กระแสจิตของท่านก็ดำเนินไปตามองค์ธรรมโพชฌงค์ทั้ง 7 นี้
แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลปรากฏว่าอาการอาพาธหรืออาการป่วยของท่าน ก็ค่อยๆทุเลาลง หรือบางครั้งก็หายได้ในทันทีอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ
โห แค่ฟังธรรมแล้วพิจารณาตามโพชฌงค์ 7ก็หายป่วยได้เลย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของโพชฌงค์ 7ครับเนี่ย
คือมันชี้ให้เห็นถึงพลังอันมหาศาลของจิตนะคะ เมื่อจิตได้รับการฝึกฝน จนเข้าสู่สภาวะที่สมดุล บริสุทธิ์และตื่นรู้ด้วยองค์ธรรมเหล่านี้แล้วเนี่ย
ครับ
พลังของจิตที่ดีงามและทรงพลังนั้น มันมีอานุภาพส่งผลต่อร่างกายได้โดยตรงเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ หรือวงการสุขภาพเรียกว่า การเยียวยาแบบองค์รวม holistic healing นั่นเอง
Mind Body Connection
ใช่เลยค่ะ กายกับใจมันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง เมื่อจิตมีคุณภาพที่ดี มีความสงบ มีปัญญา มีปีติ มีอุเบกขา คือมีความสมดุลตามหลักโพชฌงค์เนี่ย มันย่อมส่งผลให้ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น
ระบบประสาท ระบบภูมิคุ้มกัน อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ทำให้กระบวนการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาติของร่างกาย self healing ทำงานได้ดีขึ้น ข้อมูลตรงนี้มันชี้ว่า พระพุทธเจ้าทรงเข้าใจเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างกายกับใจนี้อย่างลึกซึ้งมากก่อนกาลนานมากแล้วจริง ๆ ค่ะ
น่าทึ่งมากครับ พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งเห็นภาพชัดเลยว่า โพชฌงค์ 7เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือสำหรับนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงเท่านั้นเลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เหมือนเป็นเครื่องมือที่เราทุกคนสามารถนำหลักการของมัน มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอปัญหา ความเครียด หรือความสับสนต่างๆ ในชีวิตเนี่ย ใช่ไหมครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ เราสามารถดึงหลักการเหล่านี้มาใช้ได้เลยในสถานการณ์ต่างๆ ตัวอย่างเช่นนะคะ
ครับ ลองยกตัวอย่างหน่อยครับ
สมมุติว่าเวลาเรารู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ รู้สึกหมดไฟ ไม่อยากทำอะไร
ครับ เป็นบ่อยครับ
ค่ะ เราอาจจะลองนึกถึงองค์ธรรมวิริยะดู ปลุกใจตัวเองให้ฮึดสู้ขึ้นมาหน่อย หรือลองนึกถึงปีติก็ได้ค่ะ นึกถึงความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆที่เราเคยทำได้ในอดีต หรือความสุขใจเล็กๆ ที่พอหาได้ เพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเอง
กระตุ้นตัวเองด้วยวิริยะกับปีติ
ใช่ค่ะ หรือในทางกลับกัน ถ้าเวลาไหนจิตเราฟุ้งซ่านมากๆ คิดวนเวียนกังวลไปหมด
ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อย
<laughs> เราก็อาจจะลองใช้หลักของปัสสัทธิ คือการหาความสงบให้ตัวเอง ลองทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย หรือฝึกสมาธิง่ายๆ เบื้องต้น เช่นรู้ลมหายใจ เพื่อดึงจิตให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้มันสงบลงจากความฟุ้งซ่านนั้น
ใช้ปัสสธิสมาธิช่วยให้สงบ
ค่ะ แล้วก็เวลาเจอปัญหาที่มันดูยากๆซับซ้อน แทนที่เราจะใช้อารมณ์ตัดสินหรือโวยวายไปก่อน
ครับ
ลองใช้สติรู้ตัวก่อนว่าตอนนี้กำลังเจอปัญหากำลังรู้สึกยังไง แล้วตามด้วยธรรมวิจยะ คือค่อยๆ ใช้ความคิด ใช้ปัญญาวิเคราะห์ปัญหานั้น แยกแยะสาเหตุ หาทางออกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นขั้นเป็นตอน
ใช้สติกับธรรมวิจยะในการแก้ปัญหา
ถูกต้องค่ะ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การฝึกอุเบกขาบ้างในบางสถานการณ์
คือยังไงครับ
คือการรู้จักวางใจให้เป็นกลางกับเรื่องบางเรื่อง หรือผลลัพธ์บางอย่างที่เราควบคุมมันไม่ได้จริง ๆ การยอมรับความจริงตรงนั้น แล้ววางใจเป็นกลาง มันจะช่วยลดความทุกข์ใจ ความผิดหวัง หรือความหงุดหงิดลงไปได้เยอะเลยค่ะ
โอ้โห ครบเครื่องเลยนะครับ เป็นเหมือนชุดเครื่องมือจัดการชีวิตและจิตใจที่ครบวงจรมากๆเลย สรุปแล้วโพชฌงค์ 7นี่คือ หลักธรรมที่ทรงพลังมาก ใช้ได้ตั้งแต่การรับมือกับความทุกข์ ความเครียดในชีวิตประจำวันของเราๆท่านๆ
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงเป้าหมายสุดท้ายคือการดับทุกข์หรือการหลุดพ้นเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ เป็นหลักธรรมที่ครอบคลุมและมีประโยชน์อย่างยิ่ง ไม่ว่าเป้าหมายในชีวิตของเรานะตอนนี้จะเป็นอะไรก็ตาม การทำความเข้าใจและลองนำหลักการของโพชฌงค์ 7มาปรับใช้อย่างเหมาะสมเนี่ย ย่อมจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพจิต และความสุขในปัจจุบันของเราอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผม การเจาะลึกของเราในวันนี้ก็ได้เห็นภาพรวมของโพชฌงค์ 7 ทั้งองค์ประกอบแต่ละตัว การทำงานที่เชื่อมโยงกันเป็นวงจรที่น่าทึ่งมากๆนะครับ
ค่ะ
และก็ประโยชน์ในอีกมิติหนึ่งคือในฐานะธรรมโอสถที่เยียวยาได้ทั้งกายใจ และการเป็นเครื่องมือที่เอามาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ถือว่าเป็นแนวทางดูแลจิตใจที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ แนวทางหนึ่งเลยนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันไปในวันนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ลองนำกลับไปพิจารณากันดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ลองสำรวจใจตัวเองดูในตอนนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันของชีวิตเราเนี่ย มีองค์ประกอบไหนในโพชฌงค์ 7ที่เรารู้สึกว่ามันเด่นชัดในตัวเรา หรือในทางกลับกันมีองค์ประกอบไหนที่เราสัมผัสได้ว่ามันขาดหายไป หรือเป็นสิ่งที่จิตใจเรากำลังต้องการมากที่สุดในตอนนี้บ้างไหมครับ
อืม คำถามน่าสนใจค่ะ
แล้วลองจินตนาการต่อดูว่า ถ้าเราเริ่มต้นหันมาให้ความสำคัญ หรือลองฝึกฝนองค์ประกอบนั้นๆ ที่เราขาดหรือที่เราต้องการ แม้จะเริ่มจากเพียงอย่างเดียวก่อนก็ตาม
ค่ะ
มันจะค่อยๆ ส่งผลกระทบเชิงบวก และเริ่มหมุนวงจรแห่งการพัฒนานี้ ให้เคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างไรบ้าง บางทีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่จุดเริ่มต้นจุดใดจุดหนึ่งในวงจรนี้ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสุข ความสงบ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในชีวิตของเราก็ได้นะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่เราทำได้ก่อน
ครับผมก็ฝากไว้ให้ลองไปใคร่ครวญกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ